อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลิ่นหอมเตะจมูกเลยค่ะมาเพื่อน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 ดู เพื่อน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 ดูสิอันนี้ ผัด ผัดปลากระป๋องน้ำพริกปลากระป๋องง่ายผัด ตอนแรกก็ผัดหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวข่าตะไคร้ลงไปนะคะ อันนี้ผัดเสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้จะมานำเสนอ เมนูแบบบ้านๆข้าวร้อนๆนะคะอันนี้ ผัดแล้วค่ะหอมอันนี้ใส่ตะไคร้ ตะไคร้หนึ่งตะไคร้ไปสองหัวหอมหัวแดงนี่หนึ่งหัว นะคะ แล้วเราก็จะมาจัดจานอันนี้คือผัดเสร็จแล้วค่ะเพราะว่า แล้วก็ อันนี้ของคุณสามีเขาเสนอมาเขาชอบผัดผักรวมค่ะดูสิ ผัดสปาเกตตี้ผัด รวมกับแครอทนะคะเมนูสามีกับไก่ วันนี้ย่างไก่อันนี้ผัดผักรวม เมนูวันนี้นำเสนอค่ะข้าวร้อนๆดูสิคะ หุงจนเป็นโปรตีนแล้วหุงข้าวไม่เคยชงเคยแฉะ หุงอันนี้จัดจานไว้นี่น้ำพริกของ วีวีชอบทานน้ำพริกกับผักเยอะๆนะคะ แล้วก็มาจัดใส่ถ้วยนะคะอันนี้เราผัดเสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ เรามาจัดให้มัน อุ้ยหอม ตะไคร้อันนี้คือน้ำพริก ปลาทูค่ะตะไคร้อันนี้ทำ ง่ายๆแต่ว่ามันก็ดั้งเดิมนะคะสูตรดั้งเดิม ผัดหอมหัวแดง อันนี้น้ำพริกปลาทูนะคะ เราทำง่ายๆอย่างนี้แล้วก็แต่มันอร่อยมากค่ะมันหอม มันได้กลิ่นตะไคร้นะคะ นะคะแล้วก็มาจัดใส่จานสวยๆอย่างเงี้ย นะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมหยุมกับข้าวร้อนๆนะคะ ดูสิคะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินปลาค่ะกินเป็นปลาปลาทูเขาก็มีสารพิเศษนะคะถ้าถ้าเราไม่มีปลาสดๆพี่ทานปลาสดเยอะชอบทานปลา อันนี้นานๆจะทำผัดน้ำพริกปลาทู ผัดใส่ตะไคร้หัวหอม หัวหอมแดงแล้วก็ น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ บางคนจะใส่ปลาร้าหนึ่งช้อนรสชาติมันมันแซ่บค่ะมันแซ่บ เป็นออกสไตล์ไทยๆผัดใส่น้ำมันนิดนึงบางคนไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เรียกว่าผัดแล้วเนาะสิว่าเอิ้นว่าป่นน่ะนี่อันนี้เรียกว่าผัด ผัด ผัด น้ำพริกปลาทู ผัดนะคะ รสชาติจะออกกลมกล่อมนะคะ แล้วก็โอ้ยดูผัดผักรวมผัก สามีชอบทานผักผัด ผัดผักรวม Gemüse gebraten ฮะฝรั่งชอบนะสามีนะ แล้วก็แถมด้วย อุ้ยบังดูบะนี่ย่างไก่หนึ่งตัวอุ้ยเดี๋ยวดู ไก่ย่างถูกเผา เอาไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาป้าดป้าดป้าดเดี๋ยวเอามาออกมา ชมก่อนนะคะ <laughs> โทษค่ะร้อนมาก นะคะ อันนี้ผัดน้ำพริกปลาทูเมนูคุณตาคุณยายคุณย่าคุณ เอาทำไว้กินแล้วใส่กล่องไว้นะคะ เสร็จๆก็ใส่กล่องเอาไว้ไม่ทิ้งนะคะ น้ำพริกปลาทูอร่อยมากค่ะ นะคะ เมนูนี้ก็ จะตามด้วยผลไม้ใส่ผักเยอะๆนะคะ สนใจ เมนูนี้ก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะ ช่อง Vivi ไทยสวิตค่ะ ทำทุกวันทุกวันแลกเปลี่ยนยั่วๆน้ำลายกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ร้อนมากเพราะว่า ร้อนไก่ร้อนหรือว่าคนหิวร้อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ คลิกเข้าไปดูนะคะอุปา ผัดสปาเกตตี้ผัด ผัดผัดผักรวมค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยร้อน ร้อนมาก